อย่าลืมการละเล่นของไทยเราจงรักไว้ให้ชาติไทยดำรง อย่าลืมการละเล่นของไทยจงช่วยกันรักไว้ให้ชาติไทย ดำรง
ปักเป้าคู่จุฬา ลั่นถลาเล่นลมสายไปมาหน้าชม อภิรมจุงเบย
การเปิดตัวแอนิเมชันซีรีส์ฝีมือคนไทยสติมาปัญญาเกิดค่ะเวลาดร.มาทีไรทุกคนอยู่ติดขอบหน้าจอเลยค่ะ
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมเชนทวัฒน์สารเปล่งศิริวัฒน์และดรวิรินทิรานาทองบจรัสใน360 องศานิวโชว์
สวัสดีค่ะ 360องศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับตำแหน่งสุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากชุดการแสดงทั่วประเทศเลยค่ะ
แต่ไม่ว่าจะได้แบบไหนนะครับทางรายการของเรานะครับก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณครับมอบให้แบบนี้
เย้ เป็นสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจจากรายการ 360 องศานิวโชว์ที่มอบให้กับโชว์ทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันเพื่อร่วมกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศด้วยความภาคภูมิใจค่ะ
ครับ ครับ
และแน่นอนเวลาใครจะได้ตำแหน่งอะไรต้องมีคนตัดสินนะคะกรรมการสุดหล่อของเราค่ะ
ใช่ครับ <laughs>
ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ก๊อฟครับ
วันนี้โชว์ของเราจะว่ากันด้วยเรื่องของว่าวค่ะ
ครับ
ว่าวที่เราเล่นกันตั้งแต่เด็กนี่นะคะพูดถึงว่าวน้องเชนนึกถึงว่าวอะไรบ้างคะ
ครับ ว่าวจุฬาครับ
อาจารย์นะคะ
ปักเป้า
ของปอนึกถึงว่าวอีลุ่มและว่าว
อะไรครับ
ฮะ
ดุยดุย
ฮะ
ฮะ
อะไรนะฮะ
คืออะไรครับ
ว่าวอีลุ่มว่าวดุยดุยว่าวงูว่าวปลามาหมดเลยค่ะมีทุกว่าวเลยค่ะวันนี้
โอ้โห ไม่เคยเห็นครับตอนนี้อยากเห็นแล้วครับผมว่าน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับไปพบกับโชว์เลยดีกว่าครับกับโชว์นาฏกะนภากาศในช่วง360องศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
ลมว่าวพัดเข้าตองยอดไผ่ พระพายบอกข่าวคราวสุขสันต์เด็กหญิงชายเตรียมพร้อมเร็วพลันเร่งกันสร้างสรรค์ว่าวของไทยให้ท้าโลว่าวใหญ่น้อยลอยเกลื่อนฟ้าบนเวหาพาสุขสม เกลากลึงเหล่าไผ่ลบคมครึ่งเชือกผสมกระดาษสีเฉิดฉายเพิ่มเติมตกแต่งลวดลายแล้วชวนหญิงชายมาเล่นลมให้สมใจ เห็นโครงข้าวเล่าว่ามีห้าแฉก สวยแปลกดังดารานภาใส ติดจำปาเป็นอาวุธเกรียงไกรสวยงามอย่างไทยว่าวจุลาเด่นเชียวว่าวปักเป้าวิ่งทลาเข้าไปคว้าไหลโฉบเฉียว จุลาปักเป้ากลมเกลียวร่ายรำลดเลี้ยวลอยคดเคี้ยวโบยบิน จุลาปักเป้ากลมเกลียวร่ายรำลดเลี้ยวลอยคดเคี้ยวโบยบิน ว่าวอีลุ่มทรงเปียกปูนห้อยผู้ ลมลู่มาผ่านว่าวเขาพกพิน สายปานคมเหมือนเล็บเหยี่ยวบินไล่ล่าตัดสินฆ่าศัตรูว่องไวว่าวดุยดุยลอยเชื่องช้าช่างสง่าคืนฟ้าใส แววเสียงสนูจับใจดังคีตะของไทยกล่อมสำเนียงสายลม แววเสียงสนูจับใจดังคีตะของไทยกล่อมสำเนียงสายลม สีสันบนนภาฟ้ากว้างสะบัดหางพลัดพลิ้วปลิวเหินงูนกปลาสุขใจเพลิดเพลินช่างงามเหลือเกินดังนภาสดใสวิจิตรศิลป์บนเมฆขาววิ่งขึ้นว่าวประดับไว้ อย่าลืมการละเล่นของไทยเราจงรัก ไว้ให้ชาติไทยดำรง อย่าลืมการละเล่นของไทยจงช่วยกันรักไว้ให้ชาติไทย ดำรง
โอ้โห
สวยงามมากครับ
สมจริงมาก ๆ เลยนะคะ313 New Show ขอต้อนรับน้องไนท์น้องแคร์น้องเอแคร์น้องพลอย น้องออม น้องขิม น้องพี่แพร น้องบอส น้องแป้งหมี น้องเชอรี่ น้องนิชา จากโรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชลบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหพี่ปอสวยงามมากๆ
สวัสดีค่ะ ชอบมากเลยอ่ะมีแบบ นะทำจำลองเหมือนจริงแล้วน้องแสดงเป็นว่าวด้วย อุ้ยน่ารักแล้วเพลงก็เพราะเพลงเพราะมากๆ
ใช่ครับ นึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนเลยครับอาจารย์ก๊อฟครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับขอคำคมวรรคทองครับ
จริงๆอยากแค่ให้คำสั้นๆว่าละเมียดละไมนะครับ
ค่ะ
ต้องอยากจะให้คำนี้แต่ว่าขอให้เต็มๆนี้ดีกว่านะครับว่าปักเป้าคู่จุฬา ลั่นถลาเล่นลมสายไปมาหน้าชม อภิรมจุงเบ
โอ้โห
โอ้โห
ย
น่ารักมากจุงเบยน่ารักสดใสน่ารักจุงเบยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นให้กำลังใจน้องๆกันว่าจะได้เป็นสุดปังพลังฮอตหรือว่าซูเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการด้วยการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินในช่วงหน้าค่ะ
จุงเบย ครับ ครับพักสักครู่เดียวครับติดตามช่วงหน้าครับกับช่วง360องศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
กลับเข้าสู่360องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์นะคะเราอยู่กับน้องบอสน้องออมน้องพี่แพรแล้วก็น้องเอแคร์เดี๋ยวตอนท้ายเพื่อนๆจะมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งน้องแป้งมี่ด้วยนะคะวันนี้มาพร้อมกับคุณครูผู้ออกแบบและฝึกซ้อมการแสดงคุณครูช่อลัดดาคำแก้วสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีคร
ะ สวัสัดี
บ
เอาล่ะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปกลั่นข้อมูลครับอาจารย์ก๊อฟครับคำคมที่ว่าปักเป้าคู่จุลาเล่นถลาเล่นลมสายไปมาหน้าชมอภิรมจุงเบยช่วยขยายหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเรานึกถึงว่าวไทยเนี่ยเราจะนึกถึงป้าเป้ากับจุฬาและอื่นๆนะครับและเวลาเรานึกถึงบรรยากาศการดูโชว์เนี่ยเหมือนกับเราเด็กๆอ่ะแล้วก็วิ่งไปมาแล้วก็ว่าวก็ใส่
ครับ
เล่นลมไปมานะครับมันสนุกอ่ะมันอภิรมย์อ่ะน่ารักอ่ะอะไรเนี่ย
<laughs> นั่นคือขยายคำคมวรรคทองนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องตัดสินนะคะน้องๆจะเป็นสุดปังพลังฮอตหรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตท่านผู้ชมช่วยเชียร์ให้กำลังใจด้วยเอาล่ะเราจะเริ่มกลั่นข้อมูลกันเลยค่ะ
ครับ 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 เริ่มเลยครับ
ค่ะ เรื่องของว่าวมาเป็นโชว์นาฏศิลป์ได้ยังไงคะคุณครูคะ
ค่ะก็เกิดจากแรงบันดาลใจค่ะก็คือการละเล่นของเด็กไทยค่ะที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอดีตค่ะแล้วก็จะนิยมเล่นว่าวกันในช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ ว่าวของไทยค่ะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะก็คือว่าว ที่ทำให้เกิดเสียงค่ะว่าวสวยงามค่ะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าวที่เกิดการต่อสู้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะนำเสนอว่าวนะคะมีอยู่7ตัวด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือว่าวจุฬาว่าวปักเป้าว่าวดุยดุยว่าวอีลุ่มว่าวนกว่าวงูและว่าวปลาค่ะ
ว่าวทุกว่าวพอจะเดาออกหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าวอีลุ่มกับว่าวดุยดุยไม่ค่อยจะได้เห็นงั้นขอเชิญ
มีเยอะมาก
ค่ะ
น้องๆเลยนะคะ
ขอดูหน่อยครับ
ว่าว อีลุ่มกับดุยดุยแล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างในการนำเสนอชุดด้วยนะคะเท่มากๆเชิญเลยค่ะบรรยายเลย
เชิญตรงนี้เลยค่ะ
นี่คือว่าวอะไรเอ่ย
ว่าวดุยดุยค่ะว่าว
ว่าวดุยดุยว่าวดุยดุยขอโทษนะคะนี่ทรงแบบนี้อ่ะต่อไป
เอาว่าวดุยดุย
ใช่ค่ะ
ว่าวอีลุ่ม
ก็จะดูศีรษะด้านบนได้ค่ะเลียน้แบบมาจากว่าวเลย
เป็นแบบนี เรา ได้เห็นแล้วนะคะเพราะว่าว่าวจุฬาเราเห็นบ่อยแล้วนะคะเอาแล้วชุดล่ะคะชุดเท่มากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ชุดก็ได้โครงสร้างมาจากตัวว่าวนะคะอันนี้เป็น นี่ค่ะลักษณะโครงสร้างนำมาออกแบบเป็นกระโปรงด้านล่างค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ
มีลักษณะที่จำลองมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ปักสวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้น้องๆปักเองด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน้องปักเองด้วยเก่งมากขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยเก่งมาก ขอบคุณมากครับ
นั่นคือความภาคภูมิใจที่ทำให้เกิดโชว์ชุดนี้มา
ครับผมอันนี้ต้องถามเลยครับว่าแล้วโชว์แบบนี้เนี่ยไปโชว์ที่ไหนมาแล้วบ้างและรางวัลอะไรครับที่รู้สึกเราภาคภูมิใจที่สุดเลย
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็น งานศิลปหัตถกรรมค่ะ ได้รับเหรียญทองระดับชาติค่ะ
เหรียญทองระดับชาติ
ว้าวเหรียญทองระดับชาติสุดยอดเลยเห็นบอกว่า
แล้วก็
ค่ะ
งานวัฒนธรรมค่ะ เป็นงานร้อยลักษณ์วัฒนธรรมไทยของอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ก็ถือด้วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม และการส่งเสริมที่รู้สึกว่าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวและสินค้าของจังหวัดชลบุรีที่เราไปโชว์เนี่ยวันที่เราไปโชว์รู้สึกยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวให้น้องตอบบ้างนะคะ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงชุดนี้นะคะและนอกจากนี้นะคะยังได้
ครับ
สืบสานประเพณีภูมิปัญญาประดิษฐ์ของเด็กไทยค่ะในสมัย
อ่า
ยอดเลยค่ะ
ก่อน
ครับผม
ทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับผมแล้วก็ในด้านของการท่องเที่ยวนะครับ ก็วันนี้นะครับ 22 กุมภาพันธ์ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่เมืองพัทยาของเราครับ
ครับ
จัดเทศกาลครับ The International Kite ครับ
ครับ
on the Beach 2024 ซึ่งตรงกับวันที่ 22 กุมภาพอดีเลย
อ๋อใครที่อยู่
โอ้วันนั้นต้อง
ครับ
แถวนั้นหรืออยู่กรุงเทพก็ไปเที่ยวได้
ใช่ครับก็เชิญชวนพิธีกรทั้งสองท่านกับผู้ชมทางบ้านไปท่องเที่ยว
ละค่ะนั่นคือ ถ้ามีโอกาสเราต้องไป
ได้ครับ
ด้วยครับ
ให้ได้นะคะ
เอาล่ะครับเราก็ได้กลั่นข้อมูลพอสมควรแล้วครับอาจารย์ก๊อฟครับถึงเวลาที่ต้องวิเคราะห์แล้วก็
นั่นคือการกลั่นข้อมูล ค่ะ
ตัดสินครับ
เชิญค่ะ
คือหลังๆเนี่ยผมจะชอบไอเดียในการแสดงของโชว์ในรายการนะครับและการนำเอา storytelling คือเรื่องเล่าคือว่าวซึ่งเป็น กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมร่วมนานาชาติเพราะมีงานนานาชาติว่าวนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นกิจกรรมร่วมของเด็กๆครับทุกคนจะเข้าถึงง่ายทั้งผู้ใหญ่และเด็กปกติว่าวเนี่ยจะมีสีสันอยู่บนท้องฟ้าแต่ว่าวของไทยเนี่ยต้องบอกว่าเส้นเรื่องนั้นแข็งแรงเพราะว่านี่คือประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับว่าวนั้นมีประวัติศาสตร์บันทึกไว้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องว่าวสมัยพระนารายณ์มหาราชลาลูแบร์อัครราชทูตของฝรั่งเศสเข้ามาแล้วบอกว่าว่าวนั้นเล่นในเจ้านายและขุนนางขณะเดียวกันเองเนี่ยถ้าเรามาดูในเรื่องของพระเพทราชาใช้ว่าวในการศึกสงครามไปโจมตีเมืองบางเมืองนะครับและสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 4 มีพระบรมราชานุญาตให้มีการเล่นว่าวที่ท้องสนามหลวงรัชกาลที่ 5 มีการแข่งขันระหว่างปักเป้ากับจุฬารัชกาลที่ 6 เปิดสมาคมกีฬาว่าวครับ เพราะว่าวเนี่ยจึงมีเส้นเรื่องทางประวัติศาสตร์นะครับต่อมาเนี่ยว่าวเนี่ยสามารถสร้างสรรค์กิจกรรมได้เช่นว่าวนานาชาติและก็สร้างเสริมการท่องเที่ยวเช่นไปที่ชลบุรีพัทยาแต่สิ่งสำคัญอยากจะชมโชว์ชุดนี้
ค่ะ
โชว์ชุดนี้แม้ว่าเป็นนาฏศิลป์ใช้ชุดขาวทองเป็นหลักแต่มีกิฟที่เป็นว่าวนะครับแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์การทำว่าวตั้งแต่เริ่มต้นการมีว่าวลอยลมและมีการต่อสู้ระหว่างปักเป้ากับจุฬา
คือใช้คนแสดงเป็นว่าวนะคะน่ารักมาก
ใช้คนแสดงเป็นว่าวและเวลาถลาเล่นลมใช้ขลุ่ยกับใช้เสียงแบบเหมือนกระดิ่งเหมือนฉิ่งเนี่ยนะครับมันดูน่ารักมาก
และที่สำคัญเขาดึงดูดการท่องเที่ยวของชลบุรีในมุมมองของอาจารย์ชลบุรีเป็นยังไงบ้างคะตัวเลขเศรษฐกิจ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าเป็นเมืองของการท่องเที่ยวที่มีคนมาท่องเที่ยวมา10 ล้านคนโดยประมาณอยู่แล้วชาวต่างชาตินะครับ
โอ้
การเล่นในเรื่องของการชักว่าวต่างๆผมว่าดูดีมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกนะครับโชว์ชุดนี้อยากจะให้มีสีสันอยากให้มี sound เวลาต่อสู้ระหว่างปักเป้าจุฬามากขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ผ่านมานะครับขอสรุปเลยว่าโชว์ชุดนี้ได้
อุ้ยจะได้อะไรเอ่ยเราต้องลุ้นนะคะ
ตื่นเต้น
เราต้องลุ้นไปกับน้องๆด้วยนะคะ
จะได้แบบไหนครับ
ออกแบบสร้างสรรค์ทุ่มเทฝึกซ้อมนะคะ
ทำเองด้วยครับปักชุดเอง
ใช่ทำเพลงด้วยตัดชุดเองด้วยนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เย้
โอ้โห
โอ้โห ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะเชิญน้องๆมาเลยค่ะเดี๋ยวซาวใหญ่ยังคงรับอยู่นะคะตอนพิธีมอบเดี๋ยวขอ
ยินดีด้วยมากๆครับเชิญน้องๆเลยครับ โอ้โห
นี่นะครับ
ซาวอีกนะคะน้องเฟียสนะคะ
ปิดได้ครับ
นี่เลยค่ะซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปรบมือครับเชิญด้านในเลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ทุกคนช่วยกันแสดงความยินดีนะคะให้กับ
สุดยอดครับได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลย
ในห้องส่งทุกคนแสดงความยินดีนะคะ
ใช่ครับมา
ถือว่าเป็นความภูมิใจของเราจริงๆเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
News Update ครับแล้วก็รักสุขภาพ360องศาแล้วก็ยังติดตามสภาพอากาศครับกับพี่แซคธนินวัฒน์ด้วยครับ
วันนี้มีพี่แซคด้วยนะคะทั้งหมดนี้ยังคงอยู่กับเราจนถึงท้ายรายการและนี่คือความภาคภูมิใจของน้องๆนะคะจากโรงเรียน
ใช่ครับ
ทุกคนได้ไปเลยเต็มๆซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
พลังฮอตเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สุดยอดสุดยอด
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะและเมื่อวานนี้ณอาคาร
ใช่ครับ
True Digital Park Grand Hall ชั้น 3 ฝั่งเวส ดรชวันวัฒน์อริยวรารมณ์ประธานกรรมการบริหาร และผู้ก่อตั้งบริษัทเชลฮัทเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัท T&B Media Global ประเทศไทยจำกัด และบริษัทในเครือ รวมทั้งท่านเป็นประธานมูลนิธิอริยวรารมณ์และคุณทิพาพรอริยวรารมณ์ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริษัท DTGO Corporation จำกัด และประธานกรรมการมูลนิธิพุทธรักษา ได้แถลงข่าวเปิดตัวแอนิเมชันซีรีส์สติมาเณรน้อยอัจฉริยะ จากแรงบันดาลใจและหลักธรรมคำสอนของพระเมธีวชิโรดม ววชิระเมธี มาเป็นแนวคิดหลักของเรื่อง ผ่านตัวละครสามเณรสติมา หวังปลูกฝัง global mindset ที่ว่า we are one โลกทั้งผองเป็นพี่น้องกัน ที่จะทำให้ประชาคมโลกอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นและเป็นสุข ใช้กุศโลบายในการแก้ปัญหา ดังคำที่ว่าเมื่อสติมาปัญญาเกิดค่ะ รับชมก่อนใครเลยนะคะ ทางช่องสตรีมมิ่ง True ID ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็เตรียมรับชมที่ช่อง True Spark Play 444 ทาง True Vision ด้วยค่ะ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะขอแสดงความยินดีกับดรแตน
ครับ
พี่แตนของเราด้วยค่ะ
ครับผมข่าวดีๆนะครับ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับ 2567 พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงเป็นประธานในพิธีครับ มอบบอร์ดเกมครับดุสิตธานี ท้องถิ่นวิวัฒน์และดุสิตธานีรัฐ เนรมิตแก่สถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับณหอวชิรวุฒิธานุสรณ์เนื่องในวาระ 12 นักษัตริย์นะครับ พระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว 1 มกราคม 2568 ร่วมสนับสนุนโครงการมูลนิธินะครับสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 ครับ และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดานะครับจัดทำสื่อการเรียนการสอนครับเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับในการฝึกหัดพลเมืองให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ครับสำหรับการเมืองการปกครองสมัยใหม่ในรูปแบบของบอร์ดเกม สามารถเข้าถึงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์การจัดการการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานโดยไม่ต้องท่องจำ โดยมีพันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้เกียรติร่วมในพิธีสำคัญครั้งนี้ด้วย เราไปฟังคลิปสัมภาษณ์นะครับของรองศาสตราจารย์ชัชพลชัยพรรองประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่
อย่างยิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรารู้สึกซาบซึ้งแล้วก็
6 กันครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ตระหนักถึงการสืบสานพระบรมราชปณิธานและพระปณิธานในครั้งนี้ยินดีที่สุดเลยที่ร่วมกันสนองพระเดชพระคุณ เพราะว่าความมุ่งหมายของพวกเราก็คือความเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะผดุงให้บ้านเมืองของเรา เจริญก้าวหน้าต่อไป
เอาละค่ะ นั่นคือ News Update ของเรานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าห้ามลุกไปไหนเลย เราจะต่อกันเลยค่ะ กับรักสุขภาพ 360 องศาแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะคะดรอิทธิกรศรีจันบาน
ครับผม
ซึ่งท่านจะมาแปลงขยะให้เป็นสินค้า เอาเงินเข้ากระเป๋าเราได้ด้วยนะคะกับการกำจัดขยะรักโลกอิ่มบุญกับ
ใช่ครับ
Waste Bar Delivery ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
นี่คือรักสุขภาพ 360 องศากับคุณปุ๊บชรินพร
300
วันนี้มากับดรอิทธิกรศรีจันบาน ท่านประธานบริหารบริษัทสถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิจำกัด สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เวลาดรมาทีไรทุกคนอยู่ติดขอบหน้าจอเลยค่ะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่ามีความพิเศษแน่นอนนะคะ อย่างคราวที่แล้วมาก็โอ้โหชวนทุกคนนะคะ
ค่ะ
เก็บขยะแล้วก็รถรับซื้อขยะก็ไปถึงบ้านเลย และวันนี้ค่ะก็เป็นโครงการพิเศษเหมือนกันนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญนั่นเอง วันนี้ท่านดรจะมาบอกเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคราวที่แล้วนี่ออกอากาศไปเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากเลยครับ ก็เมื่อวันที่อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ออกอากาศไปนะครับ ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนที่ดีมากเลยนะครับ ได้รับเสียงตอบรับเข้ามาโทรเข้ามามากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางรายการ360องศานิวโชว์ที่มีส่วนช่วยในการผลักดันสร้างกระแส แล้วก็ ทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการจัดการขยะแบบสบายๆนะครับ
ค่ะแต่วันนี้จะมารูปแบบใหม่
ค่ะ
มีข้อมูลใหม่ๆมานะคะ
ใช่ แน่นอนค่ะ อิ่มบุญกันเลยนะคะกับ Waste by Delivery ค่ะ โครงการใหญ่ 2 โครงการเลยค่ะ โครงการขยะสร้างบุญในโครงการแรกนี่คืออะไรคะ
ที่แรกคือเขตบางกะปินะครับ ที่ที่2คือเขตลาดกระบัง ที่เขตบางกะปิเราจัดในวันที่ 15 มีนาคม 2567 นี้นะครับ เนื่องจากวันที่ 18 มีนาคมของทุกปี ถือเป็นวันรีไซเคิลโลกหรือ World Recycling Day นะ เพื่อต้องการเน้นย้ำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการรีไซเคิล สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้หลายล้านตันต่อปี และช่วยลดปัญหาโลกร้อน ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ สถานีรีไซเคิลวงพาณิชย์สุวรรณภูมิ โดย Waste by Delivery เราได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดโครงการขยะสร้างบุญ เรียกว่าทอดผ้าป่าขยะในวันที่ 15 มีนาคม 2567 นี้นะครับ โดยความร่วมมือกับโรงเรียนวัดบึงทองหลาง พิทักษ์วิทยาคารร่วมกับคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน วัดบึงทองหลาง สำนักงานเขตบางกะปิ เปิดรับบริจาคขยะเพื่อกำจัดขยะต้นทาง ตามโครงการไม่เทรวมของกรุงเทพมหานคร เป็นการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมรักชุมชน ส่วนครั้งที่ 2 จัดที่โรงเรียนลำพระองค์ ราชจำเริญบำรุง ในวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายนนี้ครับ เป็นการทอดผ้าป่าขยะเช่นกัน เนื่องในวันสถาปนาโรงเรียนและวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อปรับปรุงห้องเรียนปลอดฝุ่นชั้นอนุบาลจำนวน 6 ห้องเรียนประมาณ 500,000 บาท
อยากจะติดต่อเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งทำอย่างไรบ้างหลังจากจบรายการค่ะ
ครับคือวันนี้เองเรามีแอป Waste By หรือเรา add เข้ามาที่แอป Waste By นะก็ติดต่อง่ายๆสบายๆหรือที่โบเทลก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สามารถติดต่อได้หลายช่องทางแบบง่ายๆสบายๆในการจัดการขยะต้นทางเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
แล้วค่ะ แล้วมาตอนท้ายนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เรามีขวดอยู่ที่ด้านหน้าค่ะพี่ปอ
ค่ะเป็นยังไงคะ
วันนี้นะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นโครงการ Crush on You นะคะในการที่จะร่วมกันรักโลกและสิ่งแวดล้อม ซึ่งการที่เราจะก่อนที่เราจะทิ้งขยะเนี่ยนะคะเป็นขวดเนี่ยนะคะเราสามารถบิดเขาเรียกว่าบิดก่อน
ครับ
อ๋อสอนเลยค่ะสอนเลย
ทิ้งมีประโยชน์ยังไงคะเดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่ามีประโยชน์ยังไงท่านดรจะบอก
ครับ Waste by Delivery เราได้ไปร่วมกับเนสเล่ประเทศไทยรณรงค์ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมบิดขวดน้ำดื่มมิเนเร่ให้ได้1 ล้านบิดคืนชีวิตให้กับขวดพลาสติกไม่รู้จบ ในการก่อนจะบิดนะครับหนึ่งต้องเอาฝาออกก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเอาฝาเสร็จแล้วนี่ในการบิดบอกรักโลกอย่างนี้ครับสมมติว่าเรามีขยะ1ใบนะมีขวดพลาสติก1ชิ้นอย่างนี้นะครับเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เราบิดเสร็จแล้วเนี่ยจะลดปริมาตรได้5ส่วนได้ 5เท่าคือพื้นที่ลดพื้นที่การจะเก็บได้5เท่า
ค่ะ
ค่ะ
ถังขยะ1ใบเดิมทีใส่ขยะได้10ขวดจะใส่ได้ 50ขวด
อืม โอ
ครับ
และสำคัญ้ที่สุดคือลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
เยี่ยมเลยค่ะ
เดิมทีต้องใช้รถ5คันในการขนก็เหลือแค่1คันในการขนขยะเท่านั้นเอง
โอ้โฮก็ประหยัดพลังงานไปอีกนะคะ
อ่า
ใช่ครับ
เอาทำ
ครับ
เรา
ยังไงคะ
มาช่วย
เรามา
หนึ่ง
กันบิด
บิดไปพร้อมกันเลยครับ
หนึ่งสองสามนี่ครับ
อา นี่ทำอย่างนี้เท่านั้นเอง
โอ้โหครัชเลยนะคะเสียงดังเลยนะคะโอ้โห
กระดูกหัก
แล้วก็ปิดฝาคืนเหมือนเดิม
โอ้
อ๋อปิดฝาคืนเหมือนเดิม
แล้วก็ปิด คือย่อส่วนเขา
ลดปริมาณ
ฮะ
ครับ
ย่อส่วน
ขยะ
ผม
นั่นเองนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ใช่
ระดับโลกเพราะโลกใบนี้เราต้องช่วยกันดูแลและ Waste by Delivery สามารถรับซื้อขยะถึงที่บ้านได้วันนี้ขอบพระคุณดร.อิทธิกรศรีจันทร์บานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่
ับ
เดี๋ยวเราลารายการด้วยกันเลยนะคะพวกเรา
ะ
อ่า
นะคะ
ได้เลย
ได้
เชิญ
ครับ
เลยค่ะ
ทางนี้เลยนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอโทษแฟนคลับของพี่แซคด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามพี่แซคนะคะที่ช่อง
ค่ะ
YouTube สถานีรักโลกทั้งที่ YouTube แล้วก็ Facebook สถานีรักโลกพี่แซคจะพยากรณ์อากาศให้ชมวันนี้เวลาตรงนี้เราหมดจริงๆไปดูต่อที่สถานีรักโลกนะคะ Facebook และ YouTube เลยเจอพี่แซคตรงนั้นแน่นอนนะคะและตอนนี้ค่ะเชิญน้องๆมาลารายการด้วยกันเลยนะคะ
เชิญน้องๆเลยครับเดี๋ยวเราจะปิดรายการไปพร้อมกัน
ค่ะและตอนนี้นะคะก็ย้ำกันอีกครั้งกับโครงการขยะสร้างบุญนะคะที่วันนี้ Waste by Delivery โดยสถานีรีไซเคิลวงพนิชสุวรรณภูมินะคะก็เชิญชวนให้ทุกคนนะคะวันที่ 15 มีนาคมที่เขตบางกะปินะคะแล้วก็วันที่
20
20 มิถุนายน
ครับ
มิถุนายน
นะคะที่เขตลาดกระบังค่ะจะเป็นการทำขยะสร้างบุญกันนะคะ
และ
ครับ
ติดต่อกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้น้องๆก็มาสมทบแล้วนะคะจากโรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชลบุรีจันทร์ถึงพฤหัสที่นี่ช่อง 9 กฎหมายเลข 30 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะกับรายการ360
360
360 องศา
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 นิว
นิวโชว์
นิวโชว์
โชว์
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
บ๊ายบาย
ซุปเปอร์สุดปัง